นะ
นะครับวันนี้ครับผมหนุนเคจีดอททีวีก็วันนี้ทำการเชิญมานะสองคน
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมที่โกทีวีนะครับวันนี้ผมมาหนึ่งหนึ่งกับ พวกนี้นะ
ก็ไอ้ที่นี่อาจจะหน้าใหม่แล้วสำหรับพวกเราอ่ะ
มีนุนคุงหนทีวีแล้วก็โอเว่นคุงนะฮะ
ไอ้ที่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ
ก็อันนี้เป็น
นิดนึงนะนิดนึง
หัวติดสแตน ก็ กฎจะมีอยู่แบบนี้นะปะทะกันเป็นคู่เลยนะหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วกดมีอะไรบ้างนะนุน
คนหนึ่งดูอีกสองคนบวกนะชนะสองในสามแล้วมีกฎอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาใช้สแตนในด่านนั้นอะใช้แล้วใช้เลย ใช้แล้วใช้เลยอะคือเลือกตรงไหนมันก็ต้องเลือกดูให้ดีๆอะใช้แล้วใช้เลยห้ามใช้ซ้ำ โอเค
โอเค
กฎก็มีอยู่แค่นี้
อืมโอเค
แล้วคนดูก็ห้ามเสือกนะ แล้วใครจะบวกก่อนนะ
อ่าทดสอบ skill กันโอ้
กูขอก่อนดีกว่า
ก็แล้วแต่จะบวกกับใครอะ ให้เลือกเลย
ขอเอากับไอเว่นก่อนดีกว่า
งั้นก็แล้วแต่อย่าดูถูกไอ้เฮียเว่นนะไอ้เว่นมันฝึกมันมันเล่นแบบนี้อยู่นะมันเล่นเมื่อวานแล้วแม่งติดเลยติดเพราะกูเนี่ยแหละมาเป็นคนดูเราจะไม่
เออ นี่ไง
จะเริ่มแล้วนะ
เสือกนะ ดูเราอยู่ห่าง คุยปะทะกับคุยปะทะกับไอ้นั่นนะเออ The World กูไม่เสือกกันไปละ ไอ้เหี้ยทำไม skill มันมาหากูจังวะ ชนะสองในสามนะ
เจ็บจังวะ
เจ็บ
พุ่งหาอะไรกูตั้งนานไอ้แม่งก็ไกลเกิน ให้กูได้เข้าใกล้สักทีได้ อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันหนีแล้วสู้ไม่ได้สไตล์การเล่น
เดี๋ยวแป๊บเดียวประมาณแป๊บเดียวแกตาย อ๋ออ๋อนี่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  นี่เออ
รอรอจังหวะนี้อยู่ยังไงล่ะ
โดนเวลาติ
เออ
น่าจะเพิ่งหลอดได้เว้นอะ
เออ ไม่ล่วง
นี่แหละคืออันตินะ
ไอ้ชินกระจิกป่าโอ้โหเปิดเลย มันดิจิก
คุยมันเสียเปรียบเรื่องระยะมากเลยนะ ควีนไอ้คิงไอ้ควีนถูกละมันโคตรเสียเปรียบเรื่องระยะเลย
กูจะฆ่ามึงด้วยมีดอ่ะ
ปลาแป๊บ ปลาไม่โดนอย่างเงี้ย มันก็จะพุ่งหากู โอ้มันก็เสียเปรียบเลย
ไม่ใช่ไงควีนมันเสียเปรียบเรื่องระยะอยู่นะ
นี่ไง
อืมโดนแล้วนะโอเว่น
ดีโอมี skill คงโดนแล้วโดนแล้ว
ประมาณที่เดียวแกตาย นี่มันจะเด้งมาหากู
มีใช้ stand ดาบเหรอ
โอ้โห
หรือว่าใช้ ควีน
ไม่เฮ้ยเหี้ยจะเด้งหากูอีก
ไม่ได้แดกกูหรอก
มึงด่ากูจะเด้ง
มันเจ็บนิดเดียวนะโดนหาตัวเอง
โอ้เหรอไหน เปื่อย
ดีไม่โดนตีรวมไปนี่มึงดับเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ จำรู้แล้วอ๋อ อ๋อ วีวี วีขอจ้วงสักทีได้ไหม
คงไม่ได้แบบมันง่ายไป
ขอแปลงร่างหน่อย ไม่เอาของผมหายละ อ๋ออ๋อ เชี่ยนี่ชาตินี้จะโดนแล้วอ๋อ นี่ไงโดน
โดนโดนโดน พวกนี้แม่งเล่นระยะกันนี่หว่า
จีนี่ จีนี่
งั้นมึงมึงก็ไปกันเดี๋ยวกูไป combo skill ฝึกรอเลยก็แล้วกัน
อะไรอะไรอะไร ไม่ไง เฮ้ย อยู่ใน อยู่ในได้ไหม ชินี่ ชิ
โอ้รู้ combo แล้วรู้ combo แล้วพอได้อยู่ไม่ใช่รู้ combo พอรู้ skill มั้ง
อืม อืม อยู่ห่างกันเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ย อืม อ่าอ่า มันจะพุ่งหากูอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงมาติดอะไรข้างกูนี่
<laughs> มึงจะเข้ามาทำไมกูจะ
กูบอกแล้วไปบวกกับมังงูไอ้เหี้ย
ไปหาไอ้แว่นมัน เร็วดิ
ใจ อันตีโดนกูไอ้สัส กูยืนอยู่นิ่งๆไปโง่
มือโคตรนิ่งเลยนะ
เอ้ยแตงโม ใส่ ฮะอะไรเมื่อกี้นี่อ๋อ what the อ๋อปลานี่เป็นนี่หว่าจี้
ใครมันปิด stand กูวะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี่กูจำได้แล้ว stand กูยังอยู่อะ หาไม่โดนหรอ hitbox น้อยมาก
hitbox มันโคตรน้อยเลย ดูเลือดกูหาไม่
ใช่เคซีเดมอนเน้นฮุกระยะใกล้ทั้งนั้นแหละ
เลยอ่ะ อืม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  ไอ้เหี้ยชาตินี้กูจะได้บวกแบบตรงๆไหมนะครับ มันก็จะปาดอกใส่กูอย่างเดียว อย่างเช่นนี้ก็จะดูดเลือดกูอย่างเดียว ดูดเลือดหาไม่ นี่ไงไม่ได้แดก ชีวิตเฮ้ยอี Object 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 Object
แล้วใครปิวอะไรมาวะ ไอ้เหี้ยใครมันปิวมาต่อหน้าต่อตา
กูไงที่ปิวอ่ะ
Object อ๋อ ประมาทที่เจอจะตายนะเออ มาละ งามมันมันเอาโดนมอนเอามอนเกิดมาพอดีเลยเจ้ อ่าโดนมอน
บอกแล้วเล่นแถวนี้มันลำบากเว้ย
กูต้องเล่นในมุมกำแพงไอ้เหี้ยมันก็จะต้องไปเก่ง วิ่ง
เออกำแพงนะกำแพงนะ กำแพงด้วยใครโดนกำแพงก็ชิบหาย
ชิบ อ่า
มึงอย่าเล่นแถวหุ่นดิไปโง่เนอะ แต่ตรงที่โล่งๆอ่ะ โอ้โดนกูอีก
เจ๊
มึงจะเดินมา
อ่าแต่
เอ้าดูดเลือดกูอีก
ทำไมเนี่ย
กูยืนอยู่เนี้ยตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยพวกที่เนี่ยบวกกันล่อกันมั่วเลย
เออดูเลือดจริง
โอ้ เอออย่างน้อยมันก็มีหุ่น เอช พี ตรงนี้วะ
อ๋อเช็ดหาแล้ว
โดนอีกรอบไหมไอโอเว่นหึ
อือ
อืม มันค่อนข้างเล่นยากเลยนะเคที่เล่นหุ่น
โอ้ย เลย อืมนี่มันสแตนบอลเพชรชัดๆคนใช้บอลเพชรเอง นี่ที่จุดเป้าหมาย ตัวนี้เล่นยากชิบหาย เออ กว่าจะโดนแต่ละที
ล้อทรงผมกูเหรอ
ทำได้กันดีอยู่นะ ทำได้กันดีอยู่อะฮะ Object Object มัน ไหน
skill กู bug อันหนึงเลยอะแม่งกดไม่ได้
เออ
skill กู bug
ชิบหายแล้วโดนดูดเลือดกันเอ้ย
แป๊บหนึ่งกู
โอ้ยโดนปามีดไม่โดนโว้ย เออ เออแย่
งั้นมึงก็ตายด้วยนี่ซะ
เออ
มัน skill bug อะไรแน่เลย
เหอะนะ <laughs>
เออ งาม
ก็ต่ออีกรอบแล้วแหละนะ
ไม่เอานี้ ไม่เอานี้แบบ โอ้ยผู้หาเลยนี่
ไม่โดนกูหรอก
อืมเยี่ยมโดนกูไอ้สัส
นี่ โดน
เล่นตรงเนี้ย
โอ้ยทำ
กลัวห้ามออกไปโง่
อืม
เนี่ยในตึกเนี่ยแม่งดีเหี้ยถ้าแม่ง
นะ
ดูกันง่าย
ว่า หลุดแป๊บไปอ่ะ ว่ามันหลุด
ออกไปไปไง กูกันไว้ละทีเนี้ยจะมี skill ไหนเข้าอีก
ปกติซีคูบ้า คือ
ไม่ไงเข้าไป
ไม่ วีคืออะไรวะ
มึงจะโดนหรือเปล่าเนี่ยโอ้
วี
กูกันไว้ไม่ต้องห่วงหรอก กูกดกันไปแล้วปล่อย skill มาเลย
ตา
ปล่อย skill ไปกันเลย
ไม่ มันโดน
มันโดนกูแล้วแต่มันไม่เข้า
นะเออเหรอ
กูกันไว้อยู่
อ๋อ
เหมือนไอ้เฮียนู่นจะเสียเปรียบนะโอเว่นได้เปรียบอยู่ โดนไหมไม่เข้า
ไม่ไง
มาเลยเช้าพอดี ตกระยะไกลเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายเหรอวะตายซะดิ
มึงปามีดอย่างว่าวเลย
เออใช่
นี่ไง
อืม
การ
อืม สักพักมันคว้าของมาโดนกู
อืมคอมโบว่าวนะตี ไอเว่นกูแนะนำนะยืนแล้วกันไว้ไว้กดกันไว้เวลา skill โดนมันก็ไม่เริ่มไม่เจ็บเห็นไหมบอก
นี่มึงขนม เฮ้ย
โดนแล้วก็เอาคืนไป ไม่ไงโดนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกของ นี่ตัวนี้ไม่ชอบ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยขนมมือไม่ชอบตี
โดนไปเอาไปอีกทีนึง
ไอ้แขนกูก็หายไปด้วยเลยไอ้ดี
เฮ้ยมีดมากันโอเค
ไอ้มันบล็อกดีนั่นบอก
แล้วก็นี่ไป แล้ว ไม่ไงมีอีกอันนึง เจ็บหนักเจ็บหนัก หัวอย่าแอบอยู่ซอกตึก
ไอ้เหี้ยตีด้วย
การโว้ย ตาย ทางนี้
เจ็บกับ
มากูปิดเองทีนี้ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปของโง่ๆพวกเราก็วันนี้กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วจำคำพูดกูไว้นะ มึงล้อทรงผมกูเหรอไอ้สัตว์
แดกไม่ได้แดก
สกิลอะ
มึงไม่ต้องต่อย โอ้ย ก็ขอบคุณ เอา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 มีคนเน็ตค้าง
ไอ้สัส
เนาะเซิร์ฟพัง ก็สำหรับวันนี้ชินี่ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่มารับชมคลิปโง่ๆของเรานะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยก็จุ ใช่อย่าล้อทรงผมกูไอสัตว์ มึงไม่ได้ ไม่ได้แดกรอบกูเนี่ย เป็นบ่อยเอาทะลุกำแพง
ครับ
ไม่คิดว่ามึงเฟี้ยวนะก็ไม่มีกำแพงอีกรอบกันนะอีกรอบกันนะเดินเข้าไปในกำแพงนะ
ไอ้เหี้ยติดบั๊กจี้ เอ้ย
ไว้เจอกันนะครับเออเอาติดบั๊กเคล เออ